กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ Galaxy กันอีกเช่นเคย กลับมาอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่ากากแล้วไงเกิดมารอบสองก็ยังกากเหมือนเดิม ในเกม Monster Hunter World นะฮะ โอเค ใน part ที่แล้วเรา ไปฆ่าสามตัวใช่ปะสาม three in one อืมมา part นี้เราจะต่อเนื้อเรื่องหลักกันเลย ซึ่งผมได้ไปแอบฟาร์มมาอีกแล้วนะฮะ เออ แอบฟาร์มมาอีกแล้วก็ จะได้เป็นในส่วนของทางด้าน เออเจ็บนึงนะ ส่วนของทางด้านที่ นี่โฟกัสเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็น เขาเรียกว่าเออ skill skill item สำหรับสายดาบใหญ่จะได้ชาร์จ ได้ไวๆ มาคุยกับลุง วันนี้เราก็อยู่กันใน part ที่สิบสาม ใช่แหละสิบสาม <laughs> พูดแต่ละพูดแต่ละ อี พี ไม่เคยกลัวระแวงว่าจะพูดถูกหรือเปล่าตลอดเลย เออเราไปไหนเนี่ยมึนไปหมดแล้ว เออ ไปหาผอบอเหรอ Commander ผอบอครับ เอา quest มาส่งครับ แอบทะเลทลายนานหน่อย เด็ก
Gigante.
เด็กส่งข่าว
Dragon that feeds on Elder Dragon.
ปีเตอร์กาแล็กซี่ ลุงนี่แวะจนเขาเบื่อขี้หน้าเราแล้ว ไม่ต้องไปเจอเขาบ่อย อือหือ ว่าไงเจ๊สนใจปาร์ตี้หรือเปล่า ชุดเจ๊นี่แบบ ชุดน้อง อนาถน้องอนาถ <laughs> อาอาจารย์นัทเรียกว่าน้องอนาถเอ้ย เปลี่ยนเสื้อเหรอเพิ่งสังเกต ไปเปลี่ยนมาตอนไหนเนี่ย
Nothing can stop us.
โถ่เอ้ย แล้วไงต่อ โอเค alright alright โอ้ยน้ากินลาเต้มา สวยวะ น่าจะไหวแหละ กินข้าวก่อนนะฮะ นี่ข้าวแมวเวอร์ชันอัปเกรด หืมจัดไปอิ่มๆจุกๆอืมดาบไว้สับเนื้อนี่เอง พริก ย่าง อืมคนเหมือนเดิม เรียบร้อย โอ้โห เรียกเพื่อนได้ไหมอ่ะ อ่าโอเค คุณทำได้ ถามหรือยังว่ากูทำได้ไหม มา จะทำให้เต็มที่ ตัวอะไรอ่ะ จิ้งเหลน ฆ่านากินลาตี้ ไปฆ่านักกินลาตี้ มันอยู่ไหนวะ อยู่ในนั้นเหรอ ดื่มก่อนเลยแล้วกัน อืมเพื่อสุขภาพที่ดี ไป อือหือลงแบบ จะเรียกว่าลงแบบซูเปอร์ฮีโร่ก็ไม่ได้ หน้าขมำ โอ้ โอ้ ยังไง อืม อะไรอะดาบ ดาบของพวกแมวใช่ไหม จริงด้วย ของพวกแมวป่า หนีหนีกันใหญ่อุ๊ย เดี๋ยวบอกนะว่านั่นนั่นคือน้ากินเอ้ย <laughs> ตกใจหมดหนีหนีเร็ว อ๋อมันบอกให้เราหนี หนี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 มาอยู่แล้วไปแล้วโว้ย ฮะ โอ้ย น้องแมวโดนชนปิว หืมมาแบบเคลือบฮาคิ หืมดุดุกันเลย มา อืม ยังเดือดอุ้ย รู้สึกว่าใน Elder Dragon เนี่ย ไอตัวเนี้ยน่ารำคาญสุด โอเค เอส โอ เอส สัญญาณ เอส โอ เอส เอส โอ เอส มา Help me please help me help me บไวเดอร์ โหด เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทุบแล้วก็สะบัดหนามใช่ไหม อือหือแค่เดินผ่านเลือดกูลดเป็นข้อ โดดใส่จูดี้ ไม่มีใครจะมาช่วยเลยเหรอ เดี๋ยวนึงจูดี้จูดี้ อืมอุ้ยอุ้ยฟาดหาง เดี๋ยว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 ตั้งท่าแบบนั้นไม่โอเคนะ แล้วเขาเขาอะไรเขาเรียกว่าเขาเออเขาถูกแล้วเขาว่ามันมันหนากว่าเบลอสอีกนะไอเบลอสตัวมุดดินอะ ชาร์จไวจัดจัด ชาร์จไวจัดจัด อืม super charge โอ้ยไม่โดนเพื่อนมาแล้วแมติคอเออแมติคอสามหัวมาดิสามหัวดีกว่าหัวเดียวสามหัวดีกว่าหัวเดียวอืม เอ้ยเอ้ยโอ้โหเดินผ่านเลือดลดเป็นข้อบอกแล้วมันไม่ไหวคุณผู้ชม ผมไม่ไหวต้องเรียกเพื่อน มีใครมาอีกไหม อือหือ quest แบบ multiplayer อุ้ยเลฟนี่แมติคอมาแล้วสายอะไรอะ Charge Blade สุดยอดมีสายแทง เดี๋ยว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  อือหือหางหาง มา มา หลบใต้ท้อง ลอดท้องตัวอะไร ก็มีแต่ลอดท้องช้าง นี่ลอดท้องมังกร อืม โอ้ย ตีได้กี่ทีแล้วเนี่ย กูลงไปนอนอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ปล่อยปล่อยน้ำใช่ไหม เพื่อนเพื่อนมาแล้ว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 เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนนั่นไงนั่นไงเออฆ่ามันเพื่อน เดี๋ยวเรา support นายเอง นี่ไงแล้วก็หลบ เพื่อนเพื่อนอุ้ยสวย เพื่อนเอาไอ้แมวโล่มาแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เราเป็นแมว support เรายังไม่ได้ทำ quest น้องแมวโล่ น้องแมวโล่ก็ดีนะให้มันล่อตีนได้ อืม อุ้ยมี buff เอ้ยน้องแมว buff นี่หว่าจำผิด เฮ้ยแจ๋วว่ะ สวยดิ super buff buff อืมเราค่อยทำ damage ได้หน่อย สวยเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการเอง อุ้ยเพื่อนเคาน์เตอร์ จัดการให้เพื่อนไม่ต้องห่วง มง เดี๋ยว ห่างแล้วจัดการให้เพื่อน มาชาร์จแบบรวดเร็วมาก อืมหางโอ้โหไม่ไม่แหกว่ะ หนามาก เฮ้ย บิ๊กเกอร์บิ๊กเกอร์เบอร์เกอร์หรือเปล่า มาช่วยหน่อย ดี พี เอส เรามีครบแล้ว เราเราขาดแต่สาย อุ้ยเพื่อนอุ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นหน้านี่กูเองกูเอง อืม นี่ไงแตกปะเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหนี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  ดื่มเลือดแป๊บ น่าใช้อะชาร์จเบสถ้าของเยอะว่าจะใช้อยู่หัดเล่น กันอย่างเดียวแล้วก็เคาน์เตอร์ อ้าว <laughs> บิ๊กเกอร์ เฮ้ยสวยไม่โดน ที่หลังอย่าชมเฮ้ยโดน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 แล้วโดนแล้ว หางเออช่วยกันลุมหาง อือหืออุ้ยแตกว่ะ สุดยอด อุ้ยแตกหมดเลยเดี๋ยวเราไอ้นี่ให้ แล้วได้ตีเลยนะอืมเดี๋ยวเรา ลอกหนังให้ส่วนนายเอาเนื้อเลย เราชอบหนังหนังอร่อยอะไรวะเนี่ยโอ้ย เกือบ เกือบอะไรอะโดนเต็มๆเลยเกินครึ่งหลอดดูดิ ถ้าเราสู้คนเดียวเราไม่ได้ตีหรอก อะไรควันอะไรสีชมพูวะ อุ้ยสวย สวย สวย เออติดชา อืมชาชาก่อนตาย หาง วู้คุ้ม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  เขาก็หักหางก็ขาด Thank you แต่เรามาไม่เท่าไหร่เราก็ได้ของเลยนะ ดับยาวบิ๊กเกอร์ ในสุดในสุดเหรอ ปะไปในสุด โอ้นากิกันเต้ฮอนเนี่ยแหละของดี อุ้ย เฮ้ย ทำไมมันได้ไอ้เพชรอ่ะ คือมันเพิ่งมาทีหลัง แบบนี้ไม่ถูกนะ มันได้เพชรเฉยเลยอ่ะ ไอ้เพชรอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ Elder Gem ใช่ไหม เออไม่ใช่ของดีอ่ะ ไม่ยอม อืม บักไอ้นี่แม่ไป ไม่ยอมได้ของดี โอ้มายังพันเตว่ะ
Hey!
ให้เปลี่ยนชุดตอนไหนให้
Well, look who's still with us.
มากันสาม
So we have Elder Dragons eating other Elder Dragons.
มาสามไป หนึ่ง
Wonderful. That clears some things up.
Yeah. We weren't looking at the big picture.
เรื่อง
Until we came to the new world, how could we know?
ไม่ต้องเลยกูสู้คนเดียว
Nergigante came here looking for a feast.
แล้วกูไม่ได้เพื่อนกูเตก
<laughs> And he made a real mess of the local ecosystem in the process.
Here is good.
Now that the problem child's been put to bed, the other Elder Dragons should revert to their usual behavior. <laughs>
ทำได้ ดี
You did good.
ไม่เป็นไร
So, you ready to go?
ไปไหนอะ กลับกลับบ้าน เศร้า
What's wrong?
มีปัญหาอะไร
No, there's a piece of the puzzle missing.
อะไรอะ
How did this area end up becoming such a hotbed of energy in the first place? Enough energy to lure in a menace like that and convince it to switch habitats doesn't just naturally happen.
ขี้สงสัยนะเราอะกลับบ้านกลับบ้าน อันนี้ ไอโซลาแมกดารอสมันเป็นต้นเหตุใช่ไหม โอ้ป้า ป้าอยู่ที่ไหนเนี่ย
Hmm.
อืม
<laughs> What have we here?
เราอยู่ที่นี่
All right, gather round. Let's get council underway. Do you all know, when Nergigante descended into the Elder's Recess, it stirred up a veritable hornet's nest. Being that Nergigante feeds on Elder Dragons, you can imagine that every monster in the recess got spooked. Initially, I thought we could nip this problem in the bud by eliminating Nergigante, but unfortunately, that's not the case. Despite our best efforts, the situation has escalated. Elder Dragons fleeing Nergigante's wrath have started invading other areas.
Now we're coming across Elder Dragon tracks left and right. In the forest, among the Wildspire. Our team has managed to attribute the tracks to three distinct Elder Dragons so far. Emphasis on so far.
Many of you have crossed paths with Elder Dragons in the old world. You know the consequences of their cataclysmic power. And you know what dangerous adversaries they make. But no matter the danger, we have to seize upon this opportunity. We'd be fools not to.
Finally! Thought you'd never ask.
Yeah, yeah, all right. First things first. I want our field team to start gathering evidence. We need to track down these beasts and pinpoint their exact locations. So I've decided to split you into three groups. Field team leader, you'll be heading up the Ancient Forest investigation. And the Wildspire Waste, that one's yours. As for the Rotten Vale, we'll be needing the Third Fleet's help with that one. I'll leave it up to these delegates to decide how to use the field team. Lastly, don't forget to relay your findings to the Ecological Research Team once you've gathered enough evidence. Everyone clear? All right. Dismissed!
โอเค มันเหมือนว่ามันแบ่งเป็นสามทีมนะ ให้เราไปเลือกคุยใช่ไหมว่าเราจะไปคุยกับใคร อืม มันก็น่าจะมีสาม Elder Dragon นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีลม มีไฟ แล้วอีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะ ลมไฟแล้วก็ไอตัวที่มันอยู่ในขยะ เออ สามตัว อืม นั้น เดี๋ยวเราก่อนจะจากกันไปกินข้าวให้ดูอีกสักรอบ มา เต็มเต็มเมื่อกี้มีการขัดนิดหนึ่ง ชุ่มฉ่ำ บอกเลยว่าชุ่มฉ่ำ อืม ไม่สุก สุกนอก ดิบใน อืม อืม อร่อย ยกซด เปลือกไม่แกะอีกแล้ว แต่แดกหมด เอาละครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดติดตาม ให้เขารู้สึก ให้กำลังใจคนทำคลิป เออ ให้กำลังใจคนทำคลิป ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จะได้เห็นว่าเอ้ยคนดูเยอะ คนไลค์เยอะก็จะได้ทำคลิปเพิ่ม แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีตรงไหนผมก็จะเอาไปพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ See you again. บายบาย จุ๊บจุ๊บ
I live inside my own world of make-believe.